เนอะ เรียบร้อยแล้ว ไปก๋านกันเนอะป้อเนอะ
เอาละ ผมไปแล้ว เอ๊ะ ปี๋ใหม่เมืองปี๋นี้นะ บ่หันลูกหลานมาดำหัวเลยแต๊ ว่าจะไปแอ่วหาเขาสักกำมั้ง เอ๊ะ อาล่าเขาอยู่บ้านก่อฮะ
เอ้ย ก๋านก็ดีป้อยเบ้ย งานนักเบ้ย
อาล่า ล่า
โห ใผมาฮ้องหน้าบ้านนั่นน่ะ
อาล่า มีไหนวะ เข้าไปผ่อมันก่อนในบ้านไง
งานข้างนอก
โอ้ อาล่าอยู่พอดีเว้ย
โอ้ ป้อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ปี๋ใหม่ปี๋นี้บ่หันอาล่าไปดำหัวอี่ป้อเลยบ่าเดี่ยวนี้
โอ้ ป้อ ก๋านงานแล้วมันนักบ่ว่างเลยนะ
อี่ป้อเนี่ย อี่ป้อเตรียมครัวเนี่ย เปื้อหื้ออาล่ามาดำหัวอี่ป้อนะบ่าเดี่ยวนี้
ล่าดำหัวป้อ โอ้
เอา เกณฑ์
เตรียมมาละ เกณฑ์ เอา เกณฑ์ละ เอา
อ่ะ เอาดิ ป้อมั่นมือหื้ออาล่าก่อนเนาะ
อ๋อ เออ เอา มา
เอา เอา
เออ อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี จะยะดิถีสีใสประเสริฐ เป๋นวันล้ำเลิศ อี่ป้อก็บ่ลืมเสียยังฮีต บ่ลืมเสียยังฮอย ได้ตกแต่งพร้อมน้อมนำมา เออ อันนี้ป้อก็ได้เอาใส่ครัวมาดำหัวปี๋ใหม่ ก็เป๋นน้ำมันมรกต อันนี้ก็เป๋นสิ่งตี้ดีมัดมือลูกหลาน นี่น้ำยา
คอมฟอร์ต
ฟอร์ต น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ป้อก็ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหื้อเมียเฮา อย่างใด เออ อันนี้เป๋นผงซักผ้าป้อก็เกียมมา เปื้อตี้ว่าเมียเฮาน่าจะซักผ้าก็ได้ใจ๊อี่ป้อเหมือนเดิม ได้กอดได้เสริม เออ อันนี้ก็ป้อก็เตรียมมาเป๋นเฮลบลูบอย อาจจะได้ชงหื้อน้องวอย อาจจะได้กิ๋นเมียเฮาก็ซ้ำมามักน้ำหวาน โอ้ อันนี้อายิโนโมโต เออ โมตะ อันนี้ก็เกียมมาใส่ผงชูรสนักๆ ผมร่วงผมล้าน ก็ได้เอามาหื้อมีแผวน้ำตาลน้ำกาเจ้าผู้ข้าก็ได้เตรียมมา ก็ขอหื้อวันนี้ ปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิง ก็ยังมีตึงก้วยขายก้วยใต้ อี่ป้อก็ได้เกียมมาจะได้แบ่งกิ๋นกั๋นกา ป้อ แล้วยอดมาหรอ
เออ เออ ยอด ยอด มีกะ มีกะเนี่ย ก็ยอด อี่ป้อก็เกียมมาแล้วนี่ลอ เนี่ย
100 เดียว
ก็ 100 เดียวเนี่ย
โอ้ เออ ยอด 100 เดียว ป้อเตรียมมาวันนี้มันบ่ปอ
บ่ปอ
เออ ว่าจะขอครับ เออ 500
500 500
เออ ป้อมาปั๋นหื้อกั๋น 500 เสียดายจะบ่ปอ เออ เพราะว่าเมียนั่นก็ได้
โอ้ ล้ำเหลือ
มาขอก็ได้ขอ
อ๋อ
ปัน
เออ
เออ เออ อย่างอี้ก็ได้มียอดหื้อกั๋นปันไป ก็หื้ออี่ป้ออยู่จงสุขสบายปี๋นี้ ปี๋ใหม่นี้ก็ขอหื้ออี่ป้อจงอายุวรรณะสุขะพละ อายุวัณโณ สุขังพลัง เออ ป้อเนอะ เรียบร้อยแล้ว ไปกั๋นเนอะป้อเนอะ
เอาละ ผมไปแล้ว ปี๋แล้วก็บ่ได้หยังสักอย่างอะ ปี๋นี้ก็มาเสี้ยงเข้า
ปี๋ใหม่เมืองเฮาก็มาแหมแล้ว งาม ตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ปากั๋นนุ่ง กำคันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว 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 หดน้ำเสื้อลาย